น้องจ๋าทักทายพี่น้องอยู่มื้อนี้ก็อยู่แถวหลังบ้านมาดามแจ๋วเนาะพาลุยหัวลุยสวนมื้อนี้สิไปส่องเบิ่งต้นบักเชอรี่ อยู่หม่องพูนพี่น้องมุมหลังบ้านพู้นน่ะ นี่หลังบ้านพู้นว่าเพิ่นสุกแล้วบ่เอาตามมาเบิ่งพี่น้องย่างเลาะไปทางพี่เนาะเบิ่งบรรยากาศริมคลองค่ะ อยู่ทักทายพี่น้องมื้อนี้ก็นี่เด้อพี่น้องอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะพี่น้องจ๋า บรรยากาศก็แบบนี้แหละตอนค่ำๆตอนทุ่มหนึ่งแต่ว่า โอ้ยพี่น้องจ๋าฝนตกบ่เซาบ่แง่จักเทื่อ เอาตามมาเบิ่งเฮาสิได้เก็บอยู่บ่บักอันเชอรี่นี่พี่น้องมันสุกแล้วบ่ หรือว่ามันเน่าเบิดแล้วฝนตกหลายเนาะตามมาเบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋ามาฮอดต้นมันแล้วเด้อ แต่ว่าโอ้ยส่งสิฝนตกใส่มันเนาะ มันเลยสิเน่าเบิดพี่น้อง แตกกระพ้องกัน ท่านมีไผเก็บอยู่เบิ่งแหน่ นี่ ดกอยู่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็อยู่สูงแหน่จักหน่อยเนาะ เก็บยากแหน่จักหน่อย นี่ค่ะ งามกำลังมีอยู่แต่ว่าดำๆแล้วก็มีแต่ว่านกก็กินเพิ่นก็หลายพู้นทั้งต้นขึ้นไปสูงๆพู้น นกกินพี่น้องจ้ะ นี่เอาบ่ถึงบ่ได้เอาคันไดมานำพี่น้อง นี่เห็นบ่คะหน่วยเพิ่น หลายอยู่พี่น้อง แต่ว่า มันหั้งเสียดายมันเน่าเนาะ ฝนตกใส่หลายพี่น้อง พู้นน่ะเทิงๆพู้นโอ้ยข้อยสิกองงาแบบใดบัดตานี้เบิ่งหน่วยเพิ่นพี่น้อง นี่ค่ะ ก็มีอยู่ค่ะแต่ว่าข้างล่างก็บ่ค่อยดกเนาะ นี่ค่ะ แต่ว่าทางเทิงอะดกหลายอยู่พี่น้องขึ้นไปเต็มพู้นน่ะ เอาบ่ถึง พี่น้องเก็บบักเชอรี่ เชอรี่งามๆอยู่ฝนก็ตกลงมาใส่เนาะ เบิ่งค่ะ เชอรี่สุกๆนะคะ ต้นข้างบ้านนะคะ เก็บได้แล้วนะคะสวยๆเลยค่ะ พี่น้อง บานแล้วเด้อค่ะส่ำนี้ <coughs> กินไปลูกหนึ่ง แหดคอเลยพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ต้นบักเชอรี่เด้อพี่น้องเด้อ ดกๆเลย ค่ะ นี่ค่ะ งามๆเลยค่ะเอามาเก็บนำกันพี่น้องเบิ่งต้นเพิ่นขึ้น สูงใหญ่เลยค่ะ พี่น้อง ต้นเพิ่นยื่นออกมา นี่นะคะ คือดกมากเลยอ่ะ นี่ค่ะ งามๆเลยพี่น้องจ้า สวยๆเลยค่ะ นี่ เชอรี่สุกๆดกๆพี่น้อง มาเด้อ เบิ่งหน่วยเพิ่นมีแต่หน่วยใหญ่ๆเต็มต้นเลยค่ะมาเก็บนำกันพี่น้องจ้ะได้พี่น้องเด้อค่ะเด้อมาเก็บบักเชอรี่นำกัน พี่น้องต้นก็บ่สูงต้นนี้ต้นน้อยๆเตี้ยๆข้างทาง นี่พี่น้อง บ้านเพื่อนบ้านเด้อค่ะเด้อ เก็บได้พี่น้องจ้า นี่เต็มต้นเลย เก็บไว้เพิ่นก็สิโลนเด้อพี่น้องเพิ่นน่ะขึ้นไปเทิงๆพุ่นบักหลายหนึ่งสวยงามเลยค่ะ เอามาเก็บนำกันแซ่บบ่ลองซิมเบิ่งกันเนาะ อืม หวานหน่วยเน่าเนี่ยก็มีพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่คะ สูงๆพุ่น หวานค่ะพี่น้องหวานหวานหวาน เก็บนำกันพี่น้อง ช่วงนี้ก็บ่ได้มาทักมาทายพี่น้องจ้างานหลายๆนี่ล่ะมื้อนี้ก็มาเก็บบักเชอรี่ให้เบิ่ง นี่ลูกดกๆพี่น้อง ทางบ้านเฮาเก็บบักม่วงเนาะบักลำไย ทางนี้เก็บบักเชอรี่พี่น้อง งามๆค่ะลูกซ้ำนี่กำลังกินหวานๆ นี่ค่ะ ดกเต็มต้นเลยพี่น้องจ้ะพุ่นน่ะ ขึ้นเต็มเลยนี่ เอามาเก็บม่วนๆนำกันจ้ะ แซ่บๆเด้อค่ะคุณพี่น้อง หน่วยเพิ่น ขึ้นอยู่สูงจักหน่อยเนาะนกกาก็มากินเด้พี่น้อง แต่ว่าอุ๊ยโอ้ย โดน แต่ว่าฝนตกมาใส่เพิ่นก็สิมีลูกเน่าลูกหยังนำแน่พี่น้องฝนทางสวิตปีนี้ตกบ่ขาดสายพี่น้องจ้ะ แบบว่า ตกได้ตกดี ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเออเก็บเอาแบบนี้เนาะ มันก็เป็นธรรมชาติพี่น้องเขาเจ้าบ่ได้ใส่ยาลูกก็บ่งามปานใดบ่คือเจ้าปลูกเนาะ แต่ว่าก็มีแต่หน่วยงามๆอยู่ ค่ะ แพงเด้พี่น้องบักเชอรี่นี่อยู่ต่างประเทศก็ได้ก็แพงคือกันค่ะ ถึงสิมีต้นก็แพงอยู่ค่ะ นี่พี่น้องหน่วยเพิ่นดกดกแซงนี่ โอ้ยสิเน่าเบิดแล้วพวกนี้หลายคักพี่น้องจ้ะ เอามาเก็บนำกัน ต้นเก่าต้นแก่ข้างบ้านพี่น้อง นี่ค่ะ ดกแฮง พี่น้องจ้ามื้อนี้พาเลาะหลังบ้านได้ไปหาบักส้มบักแซวกินเนาะ บักส้มลิงพี่น้องบักส้มลิงกำลังสิสุกโอ้พอนสุกดีคักปานใดเบิ่งแหน่ นี่ค่ะกำลังสิสุกเต็มหนึ่งค่ะ สวยๆเลยเด้อค่ะเด้อ บักส้ม หลังบ้านมาดามแจ๋วเอง พี่น้องเบิ่งแหน่ เพิ่นกำลังขึ้นงามงาม สวยๆเลยค่ะ นี่ ขึ้นนำจั่งซี้พี่น้องจ้ะ นี่เอาไปเฮ็ดพริกเกลือกิน แซ่บคือหยังเด้อพี่น้องเด้อนี่อืมแต่ว่าพอนสุกเบิดเนาะ นี่ น้ำแจ่วเอิ้นเพิ่นว่าบัก อยู่ในพืชในตระกูลเบอร์รี่นั่นล่ะแต่ว่าเขาเอิ้นเพิ่นว่าบักส้มหัวลิงเนาะมันส้มพี่น้อง นี่แต่ว่ามันพอนสุกหลายเนาะ ดกอยู่พี่น้องแต่ว่าพอนสุก พี่น้องจ้านี่ก็คือต้นลูกแพรเด้อกำลังสิออกต้นออกลูกเนาะ นี่ดกเลยอยู่ข้างบ้านมาดามแจ๋วนี่ล่ะพี่น้องจ้า เอามื้อนี้มาดามแจ๋วก็มาทักมาทายพาพี่น้องมาเก็บอันบักเชอรี่เนาะก็เก็บแล้วก็สิเข้าบ้านละพี่น้องเพราะว่ามันได้เวลาทำอาหาร ค่ำแล้วเนาะจังได้ก็ฝากพี่น้อง เบิดทุกท่านกดคอมเมนต์ กดไลค์กด ติดตามให้แน่เนาะฝากเป็นกำลังใจให้ เอ่อมาดามแจ๋วผู้อยู่ไกลเนาะอยู่ต่างแดนเอาคลิปมาฝากพี่น้องซ้ำนี่ละเอาจังพ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า อ่ะ บักเชอรี่ก็เก็บได้น้อยนึงอยู่ดอกพอกินอยู่เอาได้ถ้วยนึงอยู่ ไปเข้าบ้านเข้าบ้านพี่น้องจ้าพ้อกันจ้า